สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะ สงบจิตสงบใจเข้ามาฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกวัน สำหรับในเช้าวันนี้วันที่เจ็ดมีนาคมพระองค์ทรงตรัสว่าจงยอมให้เราเป็นผู้ช่วยเจ้าให้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ลูกเอ๋ยความท้าทายของแต่ละวันก็ใหญ่เกินกว่าที่เจ้าจะรับมือไว้โดยลำพังกำลังของเจ้าเอง และเจ้าก็รู้ดีว่าเจ้าไม่อาจพึ่งพาในกำลังหรือความสามารถของตัวเองได้สิ่งนี้นำไปสู่ทางเลือกสองทางนั่นคือเจ้าสามารถเลือกที่จะ ดื้อรั้นและเดินไปตามลำพังหรือเลือกที่จะเดินไปด้วยกันกับเราด้วยใจถ่อมและพึ่งพาในเราแท้จริงแล้วทางเลือกทั้งสองทางนี้มีให้เจ้าเลือกเสมอแต่ความยากลำบากช่วยให้เจ้ามองเห็นมันได้ชัดเจนยิ่งขึ้นดังนั้นจงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดียิ่งเมื่อเจ้าพบกับเรา ในการทดลองใจต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นของขวัญจากเราเพื่อเตือนให้เจ้าพึ่งพาในเราแต่เพียงผู้เดียวอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่หกสิบสามข้อเจ็ดข้อแปด พระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพระองค์ข้าพระองค์เปรมปรีอยู่ในร่มปีกของพระองค์จิตวิญญาณของข้าพระองค์เกาะติดอยู่ที่พระองค์พระหัตถ์ขวาของพระองค์ชูข้าพระองค์ไว้ยากอบบทที่หนึ่งข้อสองข้อสามดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคงอาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้สติกับลูกทุกคนที่จะให้ลูกนั้นตัดสินใจในการติดตามว่าจะติดตามพระองค์หรือจะเดินไปคนเดียว พระองค์ทรงไม่บังคับลูกทุกคนขอให้ทุกคนได้เห็นความอัศจรรย์ของพระองค์ที่ลูก ทุกคนจะเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ทุกคนจะได้รอดพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นอกจากพระองค์เท่านั้นถ้าทุกคนเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ทุกคนก็จะได้รอดพระองค์เจ้าข้าลูกขอขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยลูกทุกคนขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตและอวยพระพรให้ลูกทุกคนและครอบครัวของลูกทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานให้มีความเจริญเติบโตและ <coughs> เป็นที่รักใคร่ของทุกคนขอให้ทุกคนหลุดพ้นจากหนี้สินหลุดพ้นจากปัญหาในครอบครัวและความเจ็บไข้ได้ป่วยลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงรักลูกลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ขอฝากชีวิตทุกชีวิตไว้กับพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ